ถ้ากินน้ำของเด็กหญิงวงศาดูขยะยังไม่ได้เก็บนะ มึง เวลาจะกิน กินกว่าจะยิ้มก็ท่วมน้ำ ต้องไปหาอ่างมาวางไว้ให้ ใส่น้ำไว้ให้ดีกว่า เราต้องเอาอ่างไปตั้งไว้ริมนู้น มาคอยเติมน้ำให้ ระหว่างริมโน้นกับริมโน้นริมไหนดี มุมโน้น กับมุมโน้น เสาโน้นกับเสาโน้นจะเอาตรงไหน ที่มันไม่เฉียด เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะแม่ค่ะ ฝากโฆษณาได้ด้วยนะคะแม่อีก2 เหรียญเองนะคะแม่ๆก็ ทนดูความบ้าความบ้องของแม่ควานไปก่อนนะ มันจะมีติ้งต้องอะไรบ้าง นะคะ หญ้าข้างหลังนี้มันไม่ขึ้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับจุ้มเดียวอยู่ตรงนี้ นะคะ กับต้นกล้วยที่ น้องจอยเอามาปลูกนะคะ มีกระจุกเดียวตรงนี้นะคะ แต่ส่วนข้างหลัง เราติดสปริงเกอร์ให้นะคะ กับขยุมน้ำ อันนั้นก็จะเป็น บ้านโล่งๆนะคะ ยังไม่มีใครมาอยู่ ระหว่างให้ลูกสาวได้กลับมาอยู่บ้านหลังนู้นนะคะ ลูกสาวแก้ว นั่นก็คิดถึงสี่แสบนะคะ ก็ยังคิดถึงสี่แสบอยู่ เอาว่า ถ้า แม่ทำมาว่าจะคิดถึงก็ไปหาได้นะคะ ไปหาได้อยู่นะคะ แต่อากาศแดดเปรี้ยงๆแบบเนี้ย จะบอกว่า ตัวควานเองอ่ะไม่ไหวนะคะ มันจะวูบง่ายนะคะ พอถ้าเกิดว่าวูบไปแล้วมันก็อันตรายกับตัวเองเนาะ เม็ดเลือดแดงก็ไม่ค่อยดี อะไรประมาณนี้แหละ เกล็ดเลือด คอต้อง save นะคะ ช่วงนี้ save หนาวก็ลำบาก ร้อนก็ลำบากนะคะ โอ้ เบื่อตัวเองนี่ สากินดีๆ กินดีๆค่ะ อย่าเล่น อิ่มยัง ดูสิ ดูความจ้า จ้าของแดด อุ้ย ยังไม่เท่าไหร่เลย วงศาจับไก่หน่อยดิ ไก่เยอะเลยนะ จับไก่หน่อยสิ แม่ๆ พี่ๆ นะคะ FC ทุกท่านนะคะ ฝากโฆษณาด้วยนะคะ แม่ๆ จ๋า สองเหรียญนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ควานนะคะ 5 เดือนแล้วนะคะ สองเหรียญ <laughs> สองเหรียญจะครบ 100 เหรียญนะคะ แม่ค่ะ ฝากรักและเอ็นดูด้วยนะคะ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะคะ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กันเยอะๆ นะคะ แม่ๆ บอกให้จับไก่ก็จับไก่แล้วหนึ่ง เนี่ย กินน้ำอิ่มแล้วนะคะ หวัดดีค่ะ ทักทายด้วยนะคะ หวัดดี FC ด้วย ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ควานมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีนะคะ